ใหญ่มากสมชาย <laughs> โอ้ย ใหญ่มากๆเลยหวีขน ใหญ่จริงๆ แต่งตัวให้ลูกก่อนครับ แต่งตัวให้ลูกก่อนครับ ใหญ่มากๆเลยนะคะ สมชาย โอ้ย ครับครับลูก หนักหนักหนัก เดี๋ยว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  มีหัวหน่อย หนัก หนักมากเลย อืม โอ้ย ดูสิเนี่ย ดูความใหญ่สิ ไหนดูสิ สมชาย แป๊บเดียวก็เสร็จลูก สมชายเก่ง อึ๊บ เก่งมาก แป๊บเดียว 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 <laughs> แป๊บเดียวอีก อีกสองนิ้ว อีกสองนิ้ว <laughs> สองนิ้วลูก สมชาย อีกนิดเดียวลูก นิดเดียว นิดเดียวลูก <laughs> อารมณ์เสียแล้วเหรอ เฮ้ย เสร็จแล้ว สมชาย เสร็จแล้ว ลุงปุ้น เรามาหวีขนกันเถอะมา แล้วก็มาตัดเล็บกันมา เร็ว เร็ว เมื่อกี้แม่ทำให้สมชายแล้ว สมชายเนี่ยก็มีอิดออดนิดหน่อย นะ ลุงปุ้นนี่กลัว กลัวมากวิ่งเข้าแอบมาอยู่ในนี้เลยนะคะ กลัวแม่ทำให้ แม่หวีขนได้แค่หลังข้าวปุ้นนะคะ หลังด้านหลังเนี่ยหวีได้แค่ด้านหลัง แล้วก็ส่วนเท้าเล็บเท้าขนเท้านี่คือตัดไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ต้องเอาไปให้หมอตัดให้อะถึงจะได้นะ เออ อ่ะ กลุ่มนี้ก็ตัด กลุ่มนี้ก็ตัดง่ายนะคะ กลุ่มนี้ตัดง่ายไม่มีปัญหาอะไร นี่ สีกุมาร เมื่อกี้ก็เพิ่งตัดแม่สมศรีไป ส่วนส้มๆนี่โวยวายไม่ยอมให้ตัด เดี๋ยวต้องรอให้พี่ครีมอยู่บ้านแล้วก็ช่วยกันจับ แม่จะตับจับเด็กๆ <laughs> จับเด็กๆตัดเล็บกันหมดทุกคนนะคะ สมชายตัดเรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่มาก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยจับไม่ได้ คอยกัดแม่ต่างหากด้วยแม่ทำคนอื่นไม่ได้เลย แม่จับคนอื่นไม่ได้จะกัดแม่ ชายสบายใจแล้ว ทั้งหวีขน ทั้งตัดเล็บ สบายใจแล้ว โอ้ยลุมล้อมอะไรกัน ปุ้น ตัดเล็บกันเถอะ มา ตัดเล็บกันเถอะมา เร็ว เออ มา ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว มา ตัดเล็บกันเถอะ มา <laughs> ไม่เอาแม่ ไม่หลงกลแม่หรอก ดมดมแล้วมันไม่ใช่นะแม่นะ ดมดมแล้วไม่ใช่เลยนะแม่นะ โอ้ย ใครมาขี่หลังแม่ โอ้ย หาวดีกว่า ไม่มาก็ไม่มา เอาไว้ไปให้โรงพยาบาลตัดให้ <laughs> อ่ะ ออกมาไหม ออกมาไหม ดูใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะ อืม ออกมาไหม ไม่มีขนให้มา อี หวีขนกันแล้ว โอ้ย ดูสิเนี่ย ใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก ขนเท้าก็ยาวนะคะ แม่ตัดไม่ได้เลย ต้องเอาไปให้โรงพยาบาลตัดนะสำหรับข้าวปุ้นเนี่ย สุดหล่อของเรา <laughs> ตัดเล็บหน่อยนะ ขอตัดเล็บหน่อยนะ <laughs> แต่ละคน ตัดเล็บหน่อย ตัดเล็บหน่อยลูก ตัดเล็บหน่อยลูก ตัดไม่ได้เหรอลูก ฮะ ตัดไม่ได้เหรอลูก หวงมากเหรอ โอ้ย หวง ข้าวสุกหวง หวงเล็บ ไม่อยากให้แม่ตัด เดี๋ยวค่อยประเลาะตัดเอานะคะ ค่อยประเลาะตัดเอา <laughs> โอ้ย สุดหล่อของเราเนี่ย ปิดตาให้ ปิดตาออกไปแล้ว สุดหล่อของแม่เนี่ย แม่อุ้มมาได้อยู่ แต่แม่ห้ามตัดเล็บนะแม่นะ แม่อุ้มได้อยู่นะ แต่แม่ห้ามตัดเล็บนะ ข้าวสุกกลัว กลัวเหรอลูกหืม โอ้ย กลัวเหรอลูก กลัวทำไม ไม่ต้องกลัวสิลูก หืม ตัดเล็บจะกลัวทำไมอะลูกหืมเราโตแล้วเนี่ย เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย หืม อืม รักแม่รักข้าวสุก รักข้าวสุกนะลูกนะรักเหมือนเดิมรักทุกคนเหมือนกันหมดลูก รักเหมือนกันรู้ไหมครับลูก อืมหอม รักเหมือนกันรู้ไหม รู้ไหมครับ คนเก่งของแม่นะครับลูก อืม ตบตูดตบตูดตบตูด